อุ้ยอีลุย อีภาคต้มปอด กูแหงปล่อยบ่เป็น
อุ้ยปล่อยเทียเดียวกูเข้าไปอยู่ในหมอซ้ำ
มึงมาหยังล่ะอีหมอ
โอ้ยมาหาอยู่หากินไปสละอีเพ
อิ้วกระเทยเถ่ากระเทยบ่มีผู้เลี้ยงผูกเจีย
จะแม่นบาให้ตายต้องกูเนาะอีแม่งสาบจากที่ราบสูง
หืมอีแมงมุมแห่งที่ลุ่มต่ำ
กะสร้างกูมาหาไส้ด่างเดี๋ยวกูโซ่หุ่นจะเข้าก่อน
เบา อึดอึดอึด โอ้ยหญิงไทยยุคใหม่มีไข่ยืนเยี่ยว
ชะนีไม่มีกระเจียวยืนเยียวก็ไม่ได้
บู
มาหาไส้ด่างตัวเพื่อน
บุ้ยด่างจะได้มาขาดให้ขาดมึงจะมาใช้เอาสร้างสิคะ
เอาอีนี่แม่กูสิมาใส่เอาอีแขไปต้มกินโกโก้ให้คนโง่อยากน้ำนี่แล้ว ว่าให้ตายตะกูเนาะหล่อนมาหยังล่ะคะ
บุ้ยบ่เบิ่งบ่ค้าแต่งตัวออกให้โซ่
ตี
บ่มาหากินดอกเด้อค้าทำใส่ด่างเนี่ย
มาหยังสันน่ะ
ตึกแห่ค่ะ
โอ้ยกูเหลียใจหุ่นจังหล่อนมาเตือกแห่มันบ่คือ
ไปหยังสัตว์คะ
พุ่นน่ะต้องไปหาแบกอ้อยขึ้นรถพุ่นน่ะ
น่าดูว่าเป็นตะไคร้
สั่งเว้ยใส่ละหุ่นให้โซ่ให้กูเบิ่งคักๆกันน่ะ บุ้ยหุ่นอีนี่แหม่เบิ่งไปเบิ่งมากกูว่าเป็นอึ่งบืนคู คันต้มใส่ใบมะขามอ่อนกูบ่กล้าสดน้ำเด้นี่
นี่หาเดี๋ยวว่าไปทั่วเนาะ
เอาเกาคักๆเกาขี้กากหั่นน่ะ
นี่หากูบ่ได้เกาชีกาก
เกาหยังสันน่ะ
กางเกงในหัดหัวกู
กูบอกมึงจักเทียแล้วก้อนขึ้นห้านเนี่ยเอายางน้อยฮัดไว้ว่าเกิน2 มือมันก็ขาดออก
อุ้ยเว้าปานตอนมาเนาะ
โอตี